ชาวราศีเมษครับ ดาวพระเกตุครับโคจรขยับย้าย มันก็เกิดแรงกระเพื่อมหรือแรงกระตุ้นนะฮะ ให้เกิดสิ่งดีๆแก่เรานะครับหลายเรื่องมาใน2เดือนนี้นะครับเรื่องแรกครับเพื่อนๆจะเจอช่องทางการหาเงินหารายได้หรือช่องทางอะไรใหม่ๆจากสิ่งรอบตัวเรานะครับ บางทีอาจจะ เคยคิดนะครับอยากจะมีรายได้พิเศษนะครับแล้วก็พยายามขวนขวายหา รอบสมัยก่อนอาจจะยังไม่เจอแต่รอบนี้นะครับหรือภายใน2เดือนนะครับ มีโอกาสขยับขยาย แล้วเจอช่องทางการเงินพิเศษนะครับคือเราอาจจะมีงานหลักงานประจำของเราอยู่แล้ว แล้วไปเจอช่องทางอื่นนะครับที่เราสามารถขยับทำหรือว่าง่ายๆคือเราอาจจะ ไปคลิกนะครับอะไรเอามาทดสอบทดลองทำดูนะครับแล้วสามารถทำได้ดีเฉยเลยนะครับนี่คือสิ่งที่เห็นแล้วก็เด่นชัดรวมถึงเรื่องของ โอกาสนะครับมีคนมอบหมายโอกาสหรือมีคนให้โอกาส มีคนแนะนำนะครับไม่ใช่แค่เราคิดอย่างเดียวนะครับ มันเป็นเรื่องของคนรอบข้าง แนะนำ อาชีพสายงาน หรือบางทีเป็นงานพิเศษให้เราได้ลองทบทวนดูจะเป็นงานใหม่ก็ได้ จะเป็นงานเก่างานเดิมที่ทำอยู่แล้วต่อยอดไปก็ได้นะครับแสดงว่าเรื่องแรกครับดาวพระเกตุนะครับมันไปกระตุ้น ไอเดียปัญญาคนช่วยเหลือหรือคนทาบทามนะครับให้เข้ามา ทำให้เราสามารถต่อยอดทำให้เราสามารถจะขยับนะครับในเรื่องของงานและการหาตังค์จากนี้ไปได้นะครับนี่คือเรื่องแรกนะฮะเรื่องที่2นะครับมันเป็นเรื่องของการคุยครับเพื่อนๆช่วงนี้ครับดาว พระเกตุนะฮะโคจรไปอยู่ในตำแหน่งแห่งการออกงานการเข้าสังคมเพื่อนๆจะมีการออกงานบ่อยขึ้นหรือมีการเข้าสังคมบ่อยขึ้นนะฮะหรือว่ามีการทดสอบทดลองอะไรกับชีวิตของเราใหม่ๆเพิ่มขึ้นนะครับมันอาจจะไม่ใช่โอ้โหทำได้ทุกอย่างหลากหลายอย่างเพียงแต่ว่า อะไรที่ไม่เคยทดสอบทดลองดูก็จะลองเข้าไปทำเข้าไปศึกษาหาความรู้ต่างๆหรือบางทีการริเริ่มใน อาชีพใหม่ๆก็ได้หรือไปร่ำเรียนวิชานะครับผมยังมองว่าเพื่อนๆอาจจะได้วิชาใหม่ๆครับจากนี้ไปครับมันจะเป็นวิชาในการทำหากิน วิชา หรือความรู้นะครับเอาไปต่อยอด เพิ่มศักยภาพให้งานของเรานะครับดีขึ้น แสดงว่าเราจะมีความรู้ใหม่ๆ แสดงว่าเราจะมีความเชี่ยวชาญบางสิ่งบางอย่างที่ เราอาจจะไม่เคยคิดทำนะฮะแต่ว่าได้คิดได้ทำหรือได้ไปเรียนรู้มีคนให้มอบวิชา หรือมีคนมาสอนให้ทำอะไรเพิ่มเติมจากสิ่งที่เรามีอยู่นะฮะให้เราได้เก่งขึ้นนะครับนี่คือจุดเด่นเลยนะฮะ แสดงว่าถ้าเราบางทีนะฮะ อยากจะเรียนรู้อะไรพิเศษในช่วงอดีตที่ผ่านมา แล้วยังจังหวะมันไม่ได้ เวลามันยังไม่มี หรือความพร้อมมันยังไม่เกิด ก็กลายเป็นว่าช่วงจากนี้ไป เราก็จะสามารถจะได้เรียนรู้ได้วิชาใหม่ๆได้คนแนะนำได้คน ชี้นำนะครับบางทีคนสนับสนุนส่งเสริมนะครับนี่คือจุดเด่นอีกข้อนึงนะครับ ผมก็เลยมองว่า ในช่วงจากนี้เขาว่าคนช่วยเหลือสนับสนุนส่งเสริมนะครับมีเพิ่มเข้ามาด้วย หรือคนเดิมๆที่เคยช่วยเหลือเรา ก็จะ ช่วยเหลือเราได้อีกหรือว่าเคยผลักดันเคยสนับสนุนนะฮะ ในช่วงนี้ท่านอาจจะมีโอกาสจังหวะผลักดันเราขึ้นไปอีกนะฮะนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ ฉะนั้นนะครับ เมื่อจังหวะดาวมันมาในรูปแบบนี้นะครับ เรายังมองเห็นอีกข้อหนึ่งนะครับ ดาวพระเกตุอยู่ในตำแหน่งแห่งการเดินทางนะฮะแสดงว่าชาวราศีเมษก็จะมีการขยับ ในเรื่องการเดินทางในเรื่องการ จะไปนู่นไปนี่ไปนั่นนะครับบางทีจะเป็นระยะใกล้ระยะไกลจะมีการเดินทางบ่อยขึ้นมีการเปลี่ยนบรรยากาศ ในการทำงานเปลี่ยนบรรยากาศในการท่องเที่ยว หรือเปลี่ยนบรรยากาศนะครับในการดำเนินชีวิตนะครับในแต่ละวัน มีการต่อยอดบางทีเลิกงานเสร็จมีโอกาสไปไหนมาไหนต่อ หรือมีนัดต่อหรือวันหยุดนะครับมีโอกาสได้ไปเที่ยว ไปเปลี่ยนบรรยากาศบางคนไปทำงาน หรือมีนัดหมายทำอะไรพิเศษบางคนมี คอร์สเรียนพิเศษนะครับเห็นไหมครับว่าจังหวะดาวเนี่ยมันดีในมุมของการขยับชีวิตนะครับไปในรูปแบบใหม่ๆ มันจะอะไรที่มันซ้ำซากจำเจในช่วงชีวิตที่ผ่านมา มันก็สามารถปรับขยับนะครับอย่างนี้ไปได้นะฮะ จังหวะดาวคนเมตตาเด่นนะครับเพื่อนๆถ้าในช่วงจากนี้ไป เรายังพอคาดหวัง ให้คนช่วยเหลือดูแลแก้ปัญหาหรือเมตตาได้นะฮะ บางทีการพูดการคุยการเจรจาเรื่องสำคัญสำคัญจากนี้ไปจะสำเร็จ นั่นเป็นเหตุเป็นผลให้ชาวราศีเมษ ถ้ามีความตั้งใจหรือต้องการจะพูดคุยเรื่องสำคัญจะเจรจาเรื่องสำคัญ จะติดต่องานจะทำเรื่องสำคัญสำคัญอะไรก็ตามนะครับในช่วงจากนี้เราทำด้วยตัวเองก็มีเกณฑ์สำเร็จหรือแม้แต่จะใช้ไหว้วานให้ใครช่วยเหลือดูแลแก้ปัญหาหรือ ไปทำอะไรแทนนะครับทำอะไรบางอย่างแทนตัวเรานะครับ ก็ถือว่าพอจะใช้งานได้นะฮะเห็นไหมครับคนรอบข้างช่วงนี้สร้างประโยชน์ให้กับเรานะครับ ผมได้ดูว่า คนรอบข้างสมัยก่อนอาจจะช่วยได้บ้างช่วยไม่ได้บ้างนะฮะแต่ว่าจากนี้ไป2เดือนนะครับก็คือตั้งแต่วันที่19กรกฎาคมจนถึงวันที่13กันยานะครับเป็น2เดือนที่ใช้ไหว้วานให้ใครช่วยเหลือดูแลแก้ปัญหา หรือ ขอความช่วยเหลือขอความเมตตาจากผู้ใหญ่ จากหัวหน้าผู้บังคับบัญชาลูกพี่รุ่นพี่ครูบาอาจารย์ที่เรารักเคารพและศรัทธานะฮะท่านก็ช่วยเหลือชี้แนะชี้นำตามสมควรนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับผมก็ต้องบอกว่าในช่วงนี้ดาวพระเกตุนะครับโคจรตำแหน่งสหชาติเนี่ย มันมีโอกาสที่จะได้สังคมใหม่ๆมีโอกาสได้พบเจอเพื่อนฝูงหรือคนรอบข้างใหม่ๆบางคนจะได้รู้จักคนใหม่ๆในช่วงนี้เป็นพิเศษนะครับก็ถือว่าโอเคนะฮะ แล้วมาดูวกกลับมาดูเรื่องของการเดินทางนิดนึงครับ มันมีโอกาสได้ไปในที่ที่เราอยากไปมานาน ที่เราไม่เคยไปมาก่อน ที่ที่เรา มีความพิเศษนะครับในสถานที่ต่างๆที่เราต้องการจะไปพบไปเจอไปทำไปเคลียร์ ไปเที่ยวไป พักผ่อนอะไรก็ตามนะฮะมันเป็น จังหวะที่เราได้ทำอะไรพิเศษกับชีวิตตัวเองนะครับหรือว่าพาครอบครัว ไปในที่ที่เราอยากไปไปกับคนที่รักนะครับในช่วงนี้ก็จะมีการขยับนะฮะในชีวิตประจำวันบ่อยขึ้นมากขึ้นซึ่งเป็นผลดีนะครับเปลี่ยนบรรยากาศสมองปลอดโปร่งโล่งขึ้น มีไอเดียใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับนี่คือจังหวะดาวมันเด่น ประการต่อมาฮะ มันเป็นช่วงเวลาที่เราจะเจอคนรอบข้างที่เขาเดือดร้อนนะครับ มาขอความช่วยเหลือนะฮะขอความเมตตาแล้วแต่ว่าจะอะไรก็ตามแต่ว่าแน่นอนว่าจะมาในรูปแบบของ มาเล่ามาระบายมาขอให้ช่วยทางตรงทางอ้อมนะฮะ ก็อยู่ที่ว่าเรา จะ ช่วยในรูปแบบใดหรือจะปฏิเสธในรูปแบบใดนะฮะ แต่แน่นอนว่าบางอย่างจริงๆก็ว่าจะเป็นว่าต้องช่วยทุกคนทั้งหมดถ้าเรารู้สึกไม่สบายใจนะฮะหรือถ้าช่วยแล้วตัวเราเดือดร้อน หรือคนในครอบครัวเดือดร้อนนะฮะอันนี้ก็ต้องพิจารณาหลายๆหลายๆมุมหลายๆด้านนะฮะ แล้วข้อสำคัญคือจากนี้ไป มันจะมีความพิเศษอย่างหนึ่งคือ มีโอกาสที่จะมีความเฮงนะครับเดินทางแล้วเจอสิ่งแปลกๆใหม่ๆดีขึ้น มีโชคลาภฟลุกเข้ามา เรียกว่า อาจจะเป็นเรื่องของ ทะเบียนรถนะครับให้โชคให้ลาภหรือเดินทางได้โชคได้ลาภ หรือแน่นอนครับ ได้ไปยังสถานที่ที่เรามีความประทับใจเป็นพิเศษครับมันก็ถือว่า จังหวะดาวเรื่องของการออกงานการเข้าสังคมการเดินทาง ให้คุณเต็มที่จากนี้ไปนะครับโอเคนะฮะนี่คือดาวพระเกตุให้คุณและกระตุ้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ ให้มีไอเดียใหม่ๆและได้ทำในสิ่งที่อยากทำนะครับโชคดีครับเป็นกำลังใจเพื่อนๆนะครับสวัสดีครับ